สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับทุกๆท่านครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 29 ธันวาคมครับ บ่าวตึงสิพามาเบิ่งงัวผู้น้อยครับ อายุ 6 ถึง 7 เดือนครับ ทำเขาให้เรียบร้อยครับ ราคาก็ถูกมากครับ 15,500 ครับ 15,500 ครับ สำหรับงัวแดง แข้งขาใหญ่ๆครับ เอาไปเลี้ยงเป็นอนาคตคุ้มฝูงก็ได้ครับงัวตัวนี้ครับ ผ่าน lumpy skin เรียบร้อยครับงัวตัวนี้ครับ ทั้งหนาทั้งแดงพี่น้องครับ งามครับงัวตัวนี้ครับ 15,500 ครับ เบิ่งครับ บ่าวตึงเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ ทำเขาเรียบร้อยครับ ได้ความหนาครับ แข้งขาใหญ่ครับงัวตัวนี้ครับ ทำเขาผมจะได้อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องครับ ทำเขาครับ อายุ 6 ถึง 7 เดือนครับ 15,500 ครับงัวเถิกตัวนี้ครับ เนื้อหนังดีครับ สีแดงเข้มครับ เหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงเล่นก็ได้ครับ ราคาเบาๆครับ 15,500 ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับ ท้ายใหญ่ๆครับ ท้ายใหญ่ๆครับ เนื้อหนังดีครับ บ่ผิดหวังงัวตัวนี้ครับ ดำครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ 15,500 ครับ เอาไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับ เอาไปปล่อยไว้ได้กำไรแน่นอนครับงัวตัวนี้ครับ เชื่องๆครับ ทำเขาให้เรียบร้อยครับ ผ่าน lumpy skin เรียบร้อยครับ แม่เพิ่นใหญ่อยู่เด้อครับ แม่เพิ่น 50,000 กว่าครับ ขายไปแล้วครับ เหลือแต่ลูกครับ 6 ถึง 7 เดือนครับลูกครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ เอาไปปล่อยไว้นำหมู่ก็ได้ครับพี่น้องครับ 15,500 ครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ สีแดงเข้มพี่น้อง เบิ่งข้อขาครับ แข้งขาใหญ่ครับ งัวสิใหญ่ไปหน้าครับพี่น้องครับ หน้าตาครับ แผลทำเขาครับ ได้ 1 อาทิตย์ครับ บ่มีปัญหาหยังครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ เอาไปเลี้ยงเล่นนะครับ 15,500 ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ ราคาเบาๆ ครับตัวนี้ครับ สวดทรงครับ เป็นตาฮัก เป็นตาสิโตนครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ เป็นลัมปีสกินผ่านเรียบร้อยครับ บ่มีปัญหาหยังครับ หูแหว่งหมดครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงเล่นนะครับ ไปปล่อยไว้นำหมู่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ใหญ่ขึ้นมานี่ โอ้ ใหญ่ไวครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับ